สวัสดีค่ะ เภสัชกรหญิงดร.พรวณิชนะคะ หรือว่าดร.กิ่งค่ะ กิ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและเครื่องสำอางของบริษัท Zen Innovation Group ค่ะ FIR ย่อมาจาก Far Infrared ค่ะ โดยนะคะคลื่นพลังงาน FIR เนี่ยค่ะเป็นช่วงคลื่นพลังงานที่นักวิทยาศาสตร์และก็นักวิจัยนะคะพบว่าเป็นคลื่นพลังงานที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพและก็ร่างกายของมนุษย์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ช่วยให้ความอบอุ่นกับร่างกาย ช่วยในเรื่องของเพิ่มการไหลเวียนของเลือด กระตุ้นการทำงานของเซลล์ต่างๆให้ดีขึ้นค่ะทางโรงงานนะคะและบริษัทในเครือของเซนกรุ๊ปนะคะมีการนำนวัตกรรมตัวของ FIR หรือว่า Far Infrared มาใช้ในสูตรตำรับค่ะ โดย FIR นี้นะคะที่เรานะคะเป็นเพียงเจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะที่มีสิทธิบัตรนี้เป็นการวิจัยและพัฒนานะคะร่วมมือกับประเทศเกาหลีนะคะ สำหรับประโยชน์นะคะของ FIR กับสุขภาพนะคะ งานวิจัยนะคะค้นพบว่าคลื่นของพลังงาน FIR ในช่วงแคบๆประมาณช่วง 8-14 ไมครอนนะคะจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพของมนุษย์ในหลายๆด้านเลยค่ะข้อ1นะคะมีงานวิจัยพบว่า FIR นะคะสามารถช่วยในเรื่องของการบำบัดปรับสมดุลของร่างกายนะคะได้ดีนะคะเทียบเคียงกับการรักษาโดยวิธีการฝังเข็มแบบของแพทย์แผนจีนค่ะข้อที่2นะคะยังพบว่าคลื่นพลังงาน FIR ค่ะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลนะคะลดอาการบรรเทาปวดอักเสบต่างๆของร่างกายค่ะข้อที่3นะคะยังมีการพบว่าคลื่นพลังงานนี้นะคะช่วยในเรื่องของการบรรเทาหรือว่าลดอาการนอนกรนในยามค่ำคืนได้อีกด้วยค่ะข้อที่4นะคะยังมีงานวิจัยนะคะพบว่าช่วยในเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะคะบรรเทาอาการต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของระบบภูมิแพ้นะคะการหายใจที่ขัดข้องนะคะได้อย่างดีอีกด้วยค่ะ